แกจงใจทำลายชีวิตฉัน เพื่อที่จะมาแทนที่ฉันใช่ไหมนัตตี้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด เฮโมวิตโก ยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ร้อนขนาดนี้แป้งที่ใช้ Fit หรือ Fail ใหม่แป้งผสมรองพื้น Fit Me จาก Maybelline New York ตลับเดียวเอาอยู่ ปกปิดเนียนแต่บางเบา ช่วยคุมมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง matte ไม่เยิ้ม ใหม่แป้งผสมรองพื้น Fit Me Fit ไม่มี fail
You could be me.
Me? Actually, you could be better than me.
You could empower more girls than me.
Got more victories than me.
You could be the me I always dreamed I could be.
Naho. Naho. It's game time.
Just imagine how far you can go. Because you don't need to be amazing to start, but you need to start to be amazing.
Toyota. Start your impossible.
ถึงทุกคนที่ซักผ้า วันนี้ Breeze กล้าเปลี่ยนทุกสูตรด้วยเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ มากกว่าช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับ แต่ได้ดูแลโลกที่ลูกจะเติบโต Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่า พร้อมเอนไซม์ที่เป็นมิตรต่อโลก
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีกทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
รู้ยังนะดาลี่มีสูตรเกลือ กับส่วนผสม crystal salt จากนิวซีแลนด์ และ หก สารสกัดสมุนไพร แปรงนวดเหงือกดู bling อมชมพู ดาลี่สูตรเกลือ พิเศษแถมฟรีอีกหนึ่ง วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สิบสาม
โกปิโก้ Lucky Day แจกกันจริงๆทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
แจกจริงรับจริงนะคะ
ได้จริง
ได้จริงๆค่ะ
ได้แล้วครับ
ทองคำหนึ่งล้านบาทค่ะ
โชคดีที่สุดเลยครับลุ้นทองกับโกปิโก้ Lucky Day ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้
หืมมันน่าโดนเปลือกทุเรียน
ตามใจ
ว้าว
ก็เหมือนโปรตามใจ ชาวเติมเงินเลือกได้ทั้งจำนวนวันโทรเน็ตแอปถูกลงสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ ดี แท็ก แอป
ผมเบลล่าสวยจัดทรงง่าย จะสะบัดท่านี้ เหวี่ยงผมท่าไหน หรือลุยเท่าไหร่ เบลล่าก็มั่นใจ ด้วยซันซิลสีชมพู ให้ผมจัดทรงง่ายขึ้น ห้า เท่า และหอมนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงซันซิล
คือในช่วงแรกๆเนี่ยคนรอบข้างพูดกับแม่เขาว่าดูสิลูกพิการแล้วทำอันนู้นอันนี้ไม่ได้ แต่เขาก็ยิ้มสู้ไม่ยอมแพ้
พันว่าขีดจำกัดของคนนะคะมันอยู่ที่ตัวของคนคนนั้นมากกว่า ถ้าตราบใดที่เรายิ้มสู้ต่อไปอะสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็จะเป็นไปได้
ครั้งแรกของไฮยีน กับความหอมหายากจากแหล่งต้นกำเนิด กลิ่นของดอกเอเดลไวส์ที่ผลิบานบนเทือกเขาแอลป์สกัดมาไว้ใน Hygiene Expert Care Best Origin Series ประสบการณ์ความหอมหายากที่ส่งต่อให้ทุกคนได้สัมผัส Hygiene Expert Care Best Origin Series
อย่ามองกันด้วยสายตาแบบนั้นได้ไหมล่ะเธอเพราะที่เธอนั้น
New Normal วิถีชีวิตใหม่ เภสัช Body Whitening Lotion แป้งกรู Gen ทูจากมิสทีน ช่วยคุมมันกันน้ำ ดูบางเนียนได้งานผิว
แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า